สวัสดีครับวันนี้ลุงทูนก็จะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ ก็มีกบอยู่ตัวหนึ่งนะครับอาศัยอยู่ในบึงข้างวัดนะครับ ก็สังเกตนะเป็นกบช่างสังเกตก็สังเกตเห็นพระเนี่ยออกไปบิณฑบาตแล้วก็มีชาวบ้านก็จะอาหารมาใส่ให้ทุกวันแล้วพระก็เอามาฉันนะครับก็รู้สึกอยากเป็นพระขึ้นมาทันทีนะครับว่ารู้สึกว่าเป็นพระน่าจะสบายนะครับผมแต่นี้พอสักพักหนึ่งก็สังเกตเห็นว่าพอพระฉันเสร็จนะครับก็ลูกศิษย์วัดเนี่ยก็จะเอาอาหารที่พระฉันเหลือเนี่ยมามากินนะครับ ก็นึกไปนึกมาเออเป็นลูกศิษย์วัดน่าจะดีกว่าเป็นพระนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปคอยบิณฑบาตหรือไปรับนิมนต์หรือสวดอะไรยุ่งยากนะครับแค่รอพระฉันเสร็จก็สามารถเอาอาหารมากินได้นะครับ ตอนนี้พอลูกวัดกินเสร็จนะครับ ลูกลูกศิษย์วัดก็เอาอาหารแอบไปกองไว้แล้วก็จานไปล้างนะครับกองให้หมาที่วัดกินนะครับ ก็หมาก็มากินนะครับก็รู้สึกว่าเออ จริงๆเป็นหมาน่าจะดีกว่าเป็นลูกศิษย์วัดนะครับลูกศิษย์วัดก็ต้องยุ่งยากนะครับต้องมาล้างจานต้องมากวาดวัดต้องมาทำตามที่พระสั่งโน่นนี่นั่นนะครับอันนี้พอเป็นหมาก็ ไม่ต้องเลยครับรอลูกศิษย์วัดกินเสร็จหมาก็ ก็กินอาหารที่เหลือนะครับ ในขณะที่หมากำลังกินอาหารอยู่นะครับก็เห็นแมงวันนะครับบินมาแล้วก็มากินอาหารนะครับที่หมากำลังกินอยู่นะครับก็รู้ว่าเออ เป็นแมงวันน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า ไม่ต้องไปคอยเห่าหอนเหมือนหมานะครับที่คอยเฝ้าวัดหรือคอยเห่าคนขโมยเข้ามานะครับ ก็เป็นแมงวันน่าจะดีที่สุดนะครับก็คอยกินอาหารที่ ที่ที่เป็นเศษเหลือทิ้งนะครับ สักครู่หนึ่งกำลังคิดอยู่นะครับมีแมงวันตัวหนึ่งก็บินมาที่บึงข้าง สระน้ำนะครับก็มาเกาะอยู่ที่ปลายจมูกกบนะครับ กบก็เผลอลิ้นตวัดแป๊บเข้าปากกินแมงวันเข้าไปนะครับ กบก็อ้าว เผลอกินแมงวันเข้าไป ก็รู้สึกว่าเออดีนะเป็นตัวเราดีกว่านะ ถ้าเป็นแมงวันเนี่ยโดนกบกินไปแล้วนะครับนะครับนั่นก็นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า เป็นตัวเราเนี่ยดีที่สุดละนะครับผมเป็นตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับ คนโน้นคนนี้ให้ยุ่งยากลำบากใจนะครับเพราะว่าต่างชีวิตต่างไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นตัวเราเนี่ย ดีที่สุดละนะครับ ขอบคุณมากครับ